สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องนี้นะคะนี่ Mega Space Molly นะคะ Gary Baseman นะคะนี่เป็นแบบ 400% นะคะอันนี้นี่อันนี้ของแฟนนะคะเหมือนเดิมเขาชอบนะคะเขาก็เลยซื้อมานะคะ นี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแกะพลาสติกก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ แกะแล้วนะคะพลาสติกที่เขาหุ้มมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยเปิดนะ นี่ข้างใน อุ๊ยมองไม่เห็น นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบ 400% นะคะทุกคน กลิ่นค่อนข้างแรงมากเลยนะคะทุกคนตอนเนี้ย นี่นะคะ อู้เป็นแมวนะคะ ก็น่ารักนะคะแต่ว่าเราว่าเขาหน้าตาค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะหน้ามันน่ากลัวนิดนึงอันนี้เขาก็จะเป็นแบบเป็นลายข้างหลังเขานะคะ Baseman นะคะ น่าจะเป็นนามสกุลของคุณแกรี่นะคะ ใช่ไหม แกะดีไหมหรือให้เจ้าของเขามาแกะเอง นี่นะคะมันก็จะเป็นพอเปิดหน้ามาก็นี่เป็นน้องมอลลี่นะคะให้ดูก่อน เปิดหน้ามาแล้วน่ารักอยู่นะคะ ตาออกสีเทาๆนะคะ นี่กรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนตาแมวนะคะด้านหลังข้างในนี้ก็จะเป็นลูกกระตาเหมือนกันนะคะ เป็นลูกกระตาแมว B A เหมือนเดิมแล้วก็แขนก็ ปรับได้ขยับได้นะคะนี่ก็เป็นรองเท้าเขาตัวเขาจะออกแบบแดงๆน้ำตาลนะคะแดงดำเนาะเดี๋ยวขอดูปืนหน่อย นี่นะคะก็เป็นปืนของน้อง นี่ มอลลี่นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอแกะอ๋อนี่เขาใส่ถุงมือด้วยนะคะทุกคนนี่ถุงมือสีขาวเนาะ แกะเลยแล้วกันเนาะมันพอมีพลาสติกแล้วเราว่ามันไม่ค่อยสวย ขออนุญาตแกะนะคะเดี๋ยวใส่ปืนให้น้องหน่อย นี่นะคะใส่ปืนโอเคเข้าแก๊ปแล้วนี่นะคะ เหลือตรงเนี้ยเราว่าแกะดีกว่าเนาะมันไม่สวยเลยค่ะ แต่ถ้าใครแบบ อยากจะปิดก็ได้นะคะแต่เราว่ามันเหมือนมันยับมาเราว่ามันไม่สวยอยากเห็นลายมากกว่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราปิด ก็จะเป็นน้องแมว <laughs> พอปิดแล้วเราว่าเขาน่ากลัว เขาหน้าตาน่ากลัวพอปิดอะ เปิดดีกว่านะคะ ก็เปิดดีกว่านะ เปิดแล้วน่ารักมากนี่นะคะ ก็เป็นน้องมอลลี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูการ์ด แฟนเขาชอบนะคะ น้องมอลลี่เนี่ย นี่นะคะ ก็จะเป็นการ์ดของน้อง Mega Space Molly นะคะ Gary Baseman นะคะ 400% เนาะ ตัวนี้ก็ปั๊มนูนๆ ลงก่อนครับโยดา ลงก่อน ลงก่อน ยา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 ห้ามครับ ก็นี่นะคะ เป็นน้องมอลลี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีนี่ Baseman นะคะ แล้วก็ลูกตา น่ารักนะคะ แฟนเขาชอบนะคะตัวนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ